สถาบันนี้สีแสดเหลือ
การตรวจประเมินผล การดำเนินโครงการการจัดทำแผนพลังงาน แปดสิบ ชุมชน สนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
จากการที่ทางสำนักงานพลังงานภูมิภาคที่ สี่ จังหวัดราชบุรี กระทรวงพลังงาน ได้มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี จัดทำโครงการ การจัดทำแผนพลังงาน แปดสิบ ชุมชน สนองพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้เริ่มทำมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา จนกระทั่งโครงการได้ดำเนินการจนเสร็จสิ้น จึงมีอีกหนึ่งกิจกรรม คือการตรวจประเมินผลโครงการ ซึ่งได้แก่คณะกรรมการประเมินโครงการจัดทำแผนพลังงานชุมชน โดยการนำของนายนเรศ สัตยารักษ์ ผู้ตรวจการในโครงการจัดทำแผนพัฒนาชุมชน ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยในวันที่ สิบหก ตุลาคม ได้ไปตรวจประเมินโครงการ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี และในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้ม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งโครงการนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในด้านของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ห้า ปี ในการพัฒนาพลังงานชุมชนดำเนินงานกิจกรรมเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ให้รู้จักใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และสามารถเชื่อมโยงกันได้กับชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยกิจกรรมต่างๆ จะทำให้มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ในการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนท้องถิ่น ซึ่งทำให้ชุมชนสามารถทำแผนพัฒนาและแผนยุทธศาสตร์ของตำบลได้จำนวน สาม ยุทธศาสตร์ คือ ยุทธศาสตร์การสร้างจิตสำนึกการประหยัดพลังงาน ยุทธศาสตร์โครงการฝึกอบรมเผยแพร่เทคโนโลยีพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน และยุทธศาสตร์ส่งเสริมการใช้เทคนิคพลังงานทดแทน
แสดเหลืองงามจำไว้ ไม่ลืมเอ่ย